ยูโดขบวนการ number one โกจูเจอร์เราก็ยกบล็อกมาเลยจะมีทั้งหมด
โกจูเจอ
หก ตัวนะในบล็อกนี้ หก ตัว สิบสอง กล่องโดย หนึ่ง ตัวจะมี สอง กล่องเป็นส่วนบนกับส่วนล่างแบบนี้นะ สติกเกอร์ก็ลืมๆของที่มีมาให้ก็จะเป็นพวกเทกาซอสมือเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็อาวุธประจำตัวนะ
ของ
detail จัดว่าสวยมากเลยตัวเทกาซอสเขาจะลงสีทองมาให้นะ
ที่หัว
ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนี้ก็จะเป็นการประกอบดิบแบบไม่ติดสติกเกอร์ตามตัวจัดว่าพอใช้ได้นะ
อันเดียว detail
มีถือว่าครบครันเลยตัวนี้สามารถโยกหน้าโยกหลังได้นะ
เอว
ปกติยูโดทำไม่เขาก็ถือว่าสวยใช้ได้นะโกจูเลออนตัวต่อไปก็ลงสีมาให้ที่หัวเหมือนกันต่างๆเนี่ยลง
detail อาวุธได้ พวกอาวุธ
detail มาให้ดีทุกตัวเลยนะโจทิราโนหน้าก็ถือว่าสวยใช้ได้นะโนแฮมเมอร์ของตัวนี้ก็ถือว่าชิ้นใหญ่เอาเรื่องนะ
โก ที
แต่ว่ามันก็จะกลวงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพลาสติกชิ้นใหญ่ก็สีเขียวก็จัดว่าสวยใช้ได้นะ
โกจูอีเกิล
ไม่เคยเห็นสีเขียวเฉดนี้มาก่อนหน้ามาถือว่าสวยเลยนะ
ปั้น
ตัวอาวุธก็ถือว่าชิ้นใหญ่ใช้ได้กลวงเหมือนกันโกจูยูนิคอร์นก็จะเป็น
และอีกด้านก็
body ผู้หญิงตัวเดียวนะของชุดนี้เขาก็จะกลมๆเหมือนกับในซีรีส์เลยนะแล้วถือว่าปั้นออกมาได้สวยยูนิคอร์นดิวเรามองว่ามันใหญ่กว่าในทีวีซีรีส์นิดและก็ตัวสุดท้ายของชุดนี้โกจูโพล่าก็อดเดสมาชิโร่นะ
หน้า สวยมาก หนึ่ง
ตัวนี้ถือว่าปั้นหน้าออกมาได้สวยตัวนี้ชิ้นส่วนขากับหัวไหล่ก็จะไม่เหมือนตัว
ตัวมาก
detail ของเทกานากูรูก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะล่องเริ่มคมชัดมากอาคุมะเรามองว่ามันดูใหญ่กว่าในทีวีซีรีส์ไปหน่อยหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่าเล่นก็ถือว่าสนุกพอใช้ได้นะ
detail ส่วนเจ้าอาวุธอีกชิ้นแบ นำมาจัดอันนี้
ส่วนไอ้เดือยหลังขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราว่าจะตัดการประกอบชุดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะ
ส่วนออกทีหลัง
แต่ว่าสำหรับของเราอ่ะบางจุดก็แน่นบางจุดก็หลวมเราก็งงเช่นสีเหลืองขาหลวมแต่สีน้ำเงินขาไม่หลวมอะไรอย่างเงี้ยแบบมันสลับกันนะเออเรางงจุดอ่อนของชุดนี้ก็คือสติกเกอร์นะ
คืออย่างเช่น และจุดมาก
แต่ว่ายังไงก็ต้องติดถ้าไม่ติดก็คงต้องหาปากกาอะคริลิกมาระบายสีให้มันเต็มๆหน่อย
แฟนๆ
โกจูเจอร์ก็อย่าลืมไปหาจัดกันนะกับเจ้า